สวัสดีค่ะ ก็แนะนำเกมใหม่กันอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่เกมมาใหม่อะไรเกมนี้ก็มาสักพักแล้วนะคะ เกม Dawn of Zombie นะคะ เป็นเกมแนว Survival นะคะ ก็จะคล้ายๆกับเกม Lost in Blue นะคะ ก็คือเราจะสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะ แล้วก็สามารถออกไปยังพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่อื่นได้นะคะ มีการเก็บทรัพยากรนะคะ อะไรเอ่ย ขึ้นอะไรมา มีการเก็บทรัพยากรในพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะโหลดนานสักนิด เกมแนวนี้นะคะ เป็นเกมที่ไม่ไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่ คือเล่นก็เล่นได้ ความสนุกของเกมแนวนี้ที่รู้สึกชอบเนาะ จะเป็นเรื่องของการสร้างบ้าน การคราฟของ การออกไปหาของหรืออะไรแบบนี้ แต่อ่าไม่ได้อ้าวหยิบทำไมหยิบของไม่ได้ โอเค ชุมชนถูกทำลายนะคะ พลังงานจะฟื้นฟูเองอัตโนมัติ ก็คือบ้านของเราเองนั่นแหละค่ะ คือพอไม่ได้เข้าอ่ะ ก็จะมีคนเข้ามายึดพื้นที่เรา ซึ่งตอนแรกอะค่ะ ก็จะเป็นเหมือนค่าย แต่ละคนก็จะมีค่ายของตัวเองเนาะ แล้วเราก็จะสร้าง นี่นะคะ พื้นที่ของเรา อันนี้เป็นสารพิษนะคะ คนว้าวเจ๋งไปเลย ไม่ใช่พวกโจรใช่ไหมอ่ะวนกลับ quest ใหม่นะคะ มี quest ใหม่มาอีกแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะคะ ก็คือการที่เราข้ามเปลี่ยนแผนที่ไปอีกแผนที่หนึ่งอย่างเงี้ย มันจะใช้เวลาโหลดนานมาก แบบเนี้ยค่ะ เดินไปเดินมา อันนี้เป็นวิ่งนะคะ วิ่ง พลังงานก็น้อยนะคะ เข้าเลย พอเปลี่ยนแมปหนึ่งนะคะ ก็โหลดทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างช้า ถ้าให้เปรียบเทียบเกมนี้กับเกม Lost in Blue ก็มีความรู้สึกว่า จะชอบ Lost in Blue มากกว่านะคะ ก็คล้ายๆกับมีผู้รอดชีวิตหลายกลุ่มนะคะ ตั้งรับศัตรูอยู่ในที่หลบภัยนะคะ ชุดก็จะพังแล้ว ของก็ไม่ได้นะคะ กระเป๋าก็เต็มนะคะ อืม วางลงไปเลยนะคะ มีอยู่แค่นี้นะคะ ฉันช่วยได้แค่นี้นะจ๊ะ ให้เก็บแล้วจ้า ในกระเป๋าเต็มไปหมดแล้วจะเก็บอะไรอีกอะ อันนี้ก็เราแต่งตัวได้ค่ะ เปลี่ยนชุดนะ โอ้ชุดมันจะน่ากลัวไปไหน อืม จะอัปเกรดชุดนะ มีบอกด้วยหาได้จากไหนซื้อนะคะ ไปร้านค้าเพื่อซื้อ อ่ะ ดูกล่องนี้นะคะ กล่องเวลหนึ่งนะคะ เราจะยังไง เก็บของกินเก็บไปที่เดียวกันนะคะ กระดาษ เบาะแสนะคะไว้อ่าน อันนี้คือผ้าคีริ้วนะคะไว้ด้วยกัน หนังสือพิมพ์ที่ใช้อ่านได้นะคะ มีสารกระตุ้น มีคอนกรีต เอาคอนกรีตออก เครื่องกรองน้ำนะคะ อ่ะ มันก็จะบอกนะคะว่าสามารถผลิตอะไรได้แล้วบ้างนะคะ โต๊ะใส่ไม้เครื่องทอผ้านะคะทำได้ เดี๋ยวเราจะซ่อมอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ก็ใส่นะคะเรียบร้อย ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกให้เรามี quest ประจำวันนะคะ แล้วก็เป็น quest ในเรื่องนะคะ กิจกรรม แล้วก็ขายของค่ะ อันนี้คือเขาขายของนี่ค่ะ แต่เราก็จะไม่เอานะคะตรงนี้เขาบอกเขาลดราคานะคะ แต่เราก็ไม่ซื้อ อันนี้ก็เช่นกัน สถานะ จะเป็นของขวัญสำหรับการซื้อครั้งแรกนะคะ อันนี้จะได้รับฟรี ดูก็รับฟรี คือโฆษณานั่นเองแล้วก็ พวกนี้ขายหมดเลยนะคะ อันนี้ฟรีก็คือดูโฆษณาเพื่อรับฟรีเหมือนกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ ซึ่งเราก็สามารถหยิบได้ หยิบได้ หยิบไปให้หมดเลย หยิบเข้าไป ช่องเก็บของล้นแล้วนะคะ ขอจัดการช่องเก็บของก่อนนะ อ่านนะคะ สรุปว่าเดินทางไปถึงที่หลบภัยสินะ ไม่เลว ดูท่าทางคุณน่าจะใช้ประโยชน์ได้อยู่ เก็บนะคะ เบาะแสนะคะ ต้องออกไปสอดแนมอีก ระวังตัวด้วย อย่าลืมบรรจุกระสุนไว้นะคะ หนังสือพิมพ์ค่ะ อีเวนต์มีอะไรบ้าง ก็จะมีรอยแยก อันนี้ก็จะบอกอีเวนต์นะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ อ่า เหมือนในกล่องจะมีอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวหยิบในกล่องแป๊บนึง เบาะแสจากกระเป๋าของคนตายนะคะ แผ่นไม้อีกสองนะ โอเค เราเก็บของหมดแล้วนะคะ ได้อาวุธมาเพียบเลย พร้อมกับอาหาร แต่กระเป๋าเราก็เต็มแล้วเหมือนกัน อยากได้ที่เก็บของจัง กล่องเลเวลหนึ่งก็ต้องการแผ่นไม้อยู่ดีนะคะ ต้องใช้ที่ว่างสี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บกางเกงก่อน อืม เก็บเมล็ด เก็บถุงปุ๋ยนะคะ เปิดเลย ก็เป็นของกินนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกัน ตัดต้นไม้นะจ๊ะ ต้องใช้ขวาน ฉะนั้นเราต้องเก็บเศษไม้เพื่อไปทำขวานก่อนนะคะ หยิบค่ะ ได้เศษเหล็กกับผ้าคีริ้วมานะคะ เก็บแผ่นไม้ได้สามอันแล้วนะคะ เรามาดูฝั่งนี้ นี่ กุญแจห้องใต้ดิน โอเค เดี๋ยวเราไปผลิตขวานกันก่อนนะคะ เครื่องมือนะคะ ขวาน สร้างค่ะ กล่องนี้อยากได้ไม้เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราผ้าคีริ้วเก็บก่อน เอา ผ้าคีริ้วนะคะ เก็บ มีขวดน้ำเปล่าอยู่ทั้งหมดเจ็ดขวดนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำ หยิบนะคะ หยิบออกมา แล้วก็เอาเจ็ดอันนี้ไปผลิตนะคะ ตัดต้นไม้กันจ้า เนี่ยค่ะ เขาก็จะมี quest ให้เราด้วยนะคะ ว่าเราได้อะไรไปแล้วมั่ง ทำอะไรมั่ง ถ้าเราเดินออกตรงหมอกเนี่ยนะคะ เราก็จะออกไปที่อื่นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่แต่ในหมอกนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของเรานะคะในนี้ อันนี้ป้อมปืนนะคะ เราสามารถซ่อมได้ เห็ดค่ะ เอาช่องเก็บของเต็มซะงั้น หินนะคะ นี่หิน อันนี้เป็นเหล็ก ล้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างพื้นกันก่อนนะคะ อ่า อ่า กล่องดีกว่าค่ะ กล่องเต็มแล้ว เราต้องสร้างกล่อง เรามาสร้างกล่องกันก่อน ช่องเก็บของล้นนะคะ สร้างอะไรไม่ได้เลย เปิดดูค่ะ เอาอะไรออกดี อันนี้ก็ล้นเหมือนกัน จัดเรียงทั้งหมด ของเต็มเลย ต้องมีเลเวลสิบสี่นะคะ ถึงจะอัปเกรดได้ เพราะฉะนั้นเรากินอันนี้แล้วกัน อ่า เหลือช่องว่างแล้วนะคะ พอเหลือช่องว่างแล้วเราน่าจะสร้างกล่องได้ สร้างเลยจ้ะ ได้กล่องนะคะ ติดตั้งค่ะ ติดตั้งตรงไหนดี เอาของนะคะใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ของกินนะเยอะมาก quest ใหม่นะคะ อันนี้ไว้สำหรับดูเนาะว่าเราต้องทำอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ทำ แล้วก็มีการบอกวิธีการด้วยนะคะ ทำ quest ประจำวันให้เสร็จสมบูรณ์นะคะ พูดคุยนะคะ ตรงกันหันลม ก็เป็นเกมแนว เน้นคนเติมเงินนะคะ เน้นคนเติมเงิน รอโหลดแต่ละหน้านานอยู่นะคะ อย่างที่บอกว่าเกมแนวนี้ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่เลย โหลดนานมากจริงๆ อ่ะ เราน่าจะต้องสู้อีกนะคะ มีให้เราสู้ไหมนะ เอาเลย เอาไหน เอาเลย คืออะไร เดินตามไปนะคะ เดินตามไปนะคะ อ่ะ พูดได้แล้วค่ะ ตามมา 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 สถานีวิจัยอาร์คนะคะ ดูแลระบบสารพัดประโยชน์ ลงลิฟต์ไปยังที่ชั้นหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ในเลยนะคะ
อ่า ลงออกมาแล้วจ้า ออกมาแล้ว ต้อนรับสู่ชั้นแรกนะคะ เริ่มการทดลอง จะมีสัญญาณโฮโลแกรมอยู่ สามารถรับตัวอย่างที่คุณเอาชนะได้ค่ะ อันนี้ก็จะฟื้นฟูกลับมา ตอบโต้กับโดรนในอาร์คนะคะ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนกันมั่งเนี่ย พร้อมแล้วหรือยัง อ่ะ พร้อมก็ได้ พร้อมแล้วกัน พร้อมเถอะ เริ่มต่อสู้ อืม กระสุนจะหมดไหมเนี่ย เสร็จสิ้นการทดลองนะคะ ผ่านไปอย่างง่ายๆ เพิ่มแล้วนะคะ เรียบร้อย ไอเทมนะคะ คีย์การ์ด เราไปชั้นสองต่อเลยค่ะ ปลดล็อกนะคะ เข้า แต่วันนี้เราจะจบที่ชั้นสองนะคะ เก็บตัวเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ แต่ถ้ามันมีของเราจะเก็บยากเลย เดี๋ยวต้องให้มันออกมาสักพักนึงก่อน เก็บนะคะ เพิ่มความเสียหาย เก็บตัวเพิ่มความเสียหายนะคะ เสร็จสิ้นการทดลองแล้วจ้า เลื่อนชั้น
ทำอะไรพลอย
เรากลับมาอยู่ที่ชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะ ชั้นศูนย์สิ แรกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็คงจะจบลงแค่นี้นะคะสำหรับเกมนี้ คือตัวเกมก็มีอะไรให้ทำเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมแนวนี้นะคะ ที่คล้ายๆกับ Lost in Blue ก็แนะนำเกมนี้นะคะ